ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้เรายังอยู่ที่ตลาดคริสต์มาสค่ะ เทศกาลจบแต่เราเพิ่งตัดคลิปเสร็จก็ว่าไป ใดๆก็คือคลิปนี้เราจัดหนักจัดเต็มตามหาของกินอร่อยๆในตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมัน รับรองว่าถูกใจสายกินกันแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Somewhere We Go และตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุด มีชื่อเสียงมากที่สุด และก็เก่าแก่ที่สุดในเยอรมนีค่ะ ถ้าพูดถึงตลาดคริสต์มาสในเยอรมันนะคะ คน local ที่นี่เขารู้กันว่ามันจะต้องมากันที่เมือง Nürnberg ค่ะทุกคน เพราะว่าตลาดคริสต์มาสที่เมือง Nürnberg นี่คือ original ที่สุด local ที่สุด
Touch this one. It's a warmie. Two minutes in the microwave with
มันจับแล้วอุ่นมากอ่ะ
very cute. This one is eighteen euros.
โอเค ต่อกันอีกนิดนะคะ เมื่อกี้เรากำลังเดินผ่านร้านเขาทำอะไรนะคะ เมื่อกี้น่าจะเป็นร้านขายถุงน้ำร้อนป่ะคะ
มันเป็น ไม่มันมันเหมือนกับ มีอะไรให้เข้าไมโครเวฟแล้วมันจะอุ่นอ่ะคือมันมีเม็ดที่สามารถเข้าไมโครเวฟแล้วมันจะอุ่นอ่ะ
เขาคงเห็นว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ อันนี้เป็นแบบใส่เหล้าด้วย เขาบอกว่ามีรัม รัมแล้วก็ Kirsche ก็คือเชอร์รี่ แต่ว่าเราอยากกินอันนี้ เดี๋ยวเราจะลองซื้อมากินกันนะคะ Hallo, einmal mit Pistazien?
Ja, alles?
Ja. ได้มาแล้วค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนออเดิร์ฟแรกของเราวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือขนม เป็นขนมอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เรารู้สึกว่ามันน่าอร่อย อันนี้เป็นขนมที่ทำจากถั่วพิทาชิโอด้วย เรามาลองชิมกันค่ะ อืม คำแรกเลยคือมันหวาน แน่เนาะ มันเป็นขนมหวาน มันเหมือนถั่วกวนกับแป้ง หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะแต่มัน รู้สึกว่าถ้ากินกับชาหรือว่ากาแฟ มันต้องฟินมากแน่ๆเลยอะ ไม่รู้น่ารักหรือน่ากลัวดีเพราะว่าแบบ
เออจริง
ดูแบบเขาแบบมีเครื่องประดับอะเขามูปะเนี่ย Um, bitte einmal Eier Punch.
Schön sieben Euro fünfzig bitte mit.
อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องดื่ม special ในงานคริสต์มาสนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า punch ไข่ทุกคน ฟังไม่ผิดมันคือ punch ไข่นะคะทำจากไวน์ขาวนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เขาบอกว่าต้องกินกับวิปครีมด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะว่า punch ไข่เป็นยังไง อืม ร้อน มัน รสชาติมัน complex บอกไม่ถูกมากเลยอะคือคำแรกที่เข้าไปอ่ะมันจะมีความแอลกอฮอล์ แต่ว่ามันจะมีความหอมไข่แล้วก็หวาน แล้วก็ที่สำคัญร้อน <laughs> พอกินเพิ่มกับวิปครีมมันจะมีความรู้สึกว่ามันๆขึ้นเพราะว่าวิปครีมมันจะมันๆแล้วก็หอมนม อร่อยเอาเป็นว่าอันนี้ก็อร่อยคือจะบอกว่า ตั้งแต่ที่แบบไปลองเครื่องดื่มงานคริสต์มาสมาตั้งแต่ Glühwein December Punch หรืออะไรก็ตามหรือ อันนี้นะ punch ไข่ก็คือรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆอร่อยจริงๆทุกคนคือไม่ว่าเมนูไหนก็อร่อยจริงๆอ่ะกินดูค่ะลองชิมดู
อืมมันเหมือนไวน์ผสม ไข่แบบไข่เหมือนทำ ทำขนมปังอ่ะใส่
แล้วมันไม่เหม็นคาวเนาะ
ไปเออแต่กินแล้วรู้เลยว่ามีไข่
เออ เออเออใช่
มันละมุนอ่ะ
Einmal bitte. zehn Euro bitte mit Pfand. Ja. โอเคค่ะทุกคนได้มาแล้วอีกหนึ่งจานนะคะ อันนี้ก็คือชาฉลึกหรือว่าเนื้อเสียบไม้ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีเอ่อผง ผงกะหรี่อ่าแล้วก็มีผงกะหรี่ราดลงไปนะคะ แล้วก็กินกับขนมปังเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็อย่างที่เราบอกนะคะ มันเป็นเมนูคู่หูดูโอกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะขอชิมก่อนนะคะ นี่ เนื้อนุ่มมากละลายในปาก เฉียบมาก กินด้วยขนมปัง ขนมปังเหนียวไปหน่อย
ต่อเรื่องนี้เฉย อร่อยมาก
คือดีสุดใช่ พูดถึงเรื่องแก้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ในงานเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าหนึ่งปีเขาจัดครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีแก้ว limited เฉพาะปีนั้นๆมาให้เราเป็นของขวัญเป็นของฝาก แต่ถ้าไม่อยากได้แก้วนะคะ อย่างเช่นเหมือนอันเนี้ยค่ะ ที่เราไปกินไวน์มาแล้วเราได้แก้วปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะเราไม่อยากได้แก้วนี้เราสามารถเอาแก้วนี้นะคะ ไปคืนที่ร้านเพื่อขอเงินคืนได้ทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่ได้เงินคืนมาแล้วนะคะสามยูโรนะคะ จะบอกว่าค่าแก้วเมื่อกี้ค่ะสามยูโร ถ้าเราไม่อยากได้แก้วก็เอาแก้วไปคืนแล้วก็เอาเงินคืน แล้วก็ไปกินขนมต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แก้วไปที่ระลึกนะคะ ก็เอาแก้วที่เรากินเสร็จกลับบ้านไปได้เลยค่ะ นี่น่าอร่อยมาก โอเค นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เรามาต่อด้วยเครปกันนะคะ กินข้าวก็ต้องกินหวานเหมือนเดิมเลย แต่เครปที่นี่จะต่างกันกับที่นอยหมากที่เราไปกินเนาะ เพราะที่นอยหมากเขาจะแบบคล้ายๆที่ไทยก็คือกรอบนอก กรอบขอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน แต่ว่าเครปที่นี่คือเขานุ่มทั้งแผ่นเลยทุกคน นี่นะ จะมีความแบบนุ่มทั้งแผ่นเลย อันนี้เราสั่งมาเป็นนูเทลล่าแล้วก็เชอร์รี่นะคะ อืม
อุ้ย
อร่อยอ่ะ คือแป้งมันนุ่มมันหนึบแล้วมันแบบ คือเขาทำเชอร์รี่ดีไง คือเหมือนกับเขารู้ว่านูเทลล่ามันหวานอยู่แล้วใช่ปะเชอร์รี่เขาถ้ามันหวานด้วยมันจะหวานบวกหวานอ่ะ มันจะแบบไม่อร่อยมันจะแสบคอใช่ปะแต่เชอร์รี่เขามันมีความเปรี้ยวๆแล้วมันเข้ากันทุกคน อร่อย อร่อยมาก Sehr gut. วาซาบิทุกคน กล้วย กล้วยฉาบ กล้วยหอมฉาบ วอลนัทนะคะทุกคน วอลนัทเคลือบน้ำตาล พวกอันนี้เป็นพิทาชิโอทุกคน หนึ่งร้อยกรัมห้ายูโรก็คือ สองร้อย บาทกินไปเลยเพลินๆคุยแล้วก็อันนี้คือ ถั่วยักษ์พารานุส โอ้โห
ชอบอันนี้ที่สุด
ตกลงเอาถั่วไหนดีคะ
เอาถั่วยักษ์นี่แหละ
เอาถั่วยักษ์กันนี้เนาะ น่ากินอ่ะคั่วกันแบบสดๆเลย อันนี้คืออร่อยมาก มันคือถั่วอะไรไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเหมือนที่พี่ชายบอกเลยมันแบบมันๆแล้วมันกัดแล้วมันเต็มคำแล้วมันหอมมาก เคลือบน้ำตาลอย่างนี้ด้วย เด็ดนะมันเป็น snack ที่ดีอ่ะ อร่อย เป็นขนมคุกกี้ Nürnberg นะคะ อันนี้นะ ก็คือเป็นคุกกี้ประเภทหนึ่งที่
ก็มีอยู่อย่างนี้แหละเนาะ
ใช่ที่เขาเอามาเคลือบช็อกโกแลตหรือว่าเคลือบน้ำตาลแบบนี้นะคะ อยากกินขนมอันเนี้ยแป้งทอดที่เขาบอกว่ามันเป็นอ่า traditional แป้งโดนัท สักอย่างอ่ะ เออ อันเนี้ย ดังค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาต่อกันเลยนะคะ กับขนมแป้งทอดแบบ Franconian นะคะ อันนี้คือของเราโรยน้ำตาลแล้วก็ผง cinnamon ด้วย มันก็จะมีความแบบกรอบๆแข็งๆ แต่ไม่ได้นุ่มเหมือนแบบโดนัทอะไรขนาดนั้นอะ ขออีกคำ อืม เอาจริงน้ำตาลมันเยอะไปเลยไม่รู้ว่าแป้งยังไง
หวานเกินใช่ปะ
มันหวานไปอืม
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo.
ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีแบบแอปเปิลนะคะ มีองุ่นนะคะ มีกล้วยแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะแอปเปิลก็สามยูโรประมาณนี้ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็ห้ายูโร
Milk chocolate?
ยะ
Five?
Like putting all of your
สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตนะคะทุกคนนี่เลย อันใหญ่มาก อืมน้องชอบอ่ะ อือ อร่อยมาก ลูกใหญ่มาก สุดยอด
ต้องกินบ้างแล้วแหละขอบ้าง
ฟิน
Think I'm such a load of crap.
ไปต่อของคาวกันต่อดีกว่า แล้วก็อยากกินไวน์อีกแก้วนึงด้วยอ่ะ
วันหนึ่งเราต้องกินไวน์กันคนละกี่แก้วอะอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยกินไวน์อุ่นๆแล้วมันสุดยอดมาก
มันใช่ ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือ original ไส้กรอก Nürnberg นะคะ จะให้ดูข้างในนะคะ ก็คือ original ไส้กรอก Nürnberg ก็จะเป็นแบบไส้กรอกอันเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะบอกว่าเราเคยกินมาแล้ว แล้วคือมันอร่อยมาก เพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นมาก แล้วคือข้างในคือจะหอม herb แล้วก็เหมือนเรารู้สึกว่ามันจะมีข้าวหน่อยๆ แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนไส้กรอกอีสานบ้านเรา อย่างนี้เลยแต่มันไม่เปรี้ยวเท่านั้นนะคะ จะบอกว่ามันอร่อยมาก แล้วครั้งนี้เรามาตำอีกหนึ่งรอบ แต่ก่อนจะกินเราต้องไปใส่ซอสกันก่อน โอเคค่ะ เรามากินกันเลย อืม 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 ร้อนๆเลย อร่อยมาก
ต้อง Glühwein
ต้อง Glühwein คลายร้อน อยากให้มีทั้งปีอะเทศกาลเนี้ย
China, walked till my feet were sore.
โดยรวมบรรยากาศตลาดคริสต์มาสของเราในวันนี้นะคะ มีแต่ความอร่อย <laughs> เฮ้ยแต่แบบแต่เราชอบบรรยากาศนี้จริงๆทุกคนคือมันแบบมีของกินอร่อย แล้วมันแบบด้วยความที่มันใหญ่คนมันเยอะ มันมีชีวิตชีวาทุกคนแล้วมันรู้สึกแบบเออเนี่ยคือคริสต์มาสคือความรื่นเริงคือแบบคือ winter อ่ะคือแบบ special จริงๆเนาะ
จริง
Somehow all that I've been Longing for.
เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของเราในตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดที่เก่าแก่ที่สุดที่เมือง Nürnberg นะคะหวังว่าทุกคนจะอร่อยไปกับเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบาย